สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อยู่กับช่องดั้มน้อยรถไถซิ้งครับผม ครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาไถแปครับ ด้วยผานหกตราช้าง นี่ครับ บางท่าน อาจสิตั้งคำถามว่าแค่ผานหกซื่อๆ มาไถให้กันเบิ่งบ่ บ่แม่นเด้ครับพี่น้อง ผมสิมาบอกพี่น้อง สำหรับ พี่น้องชาวรถไถที่ มีรถไถเนาะเป็นของเจ้าของเอง แล้วก็ไถไฮ่เจ้าของ ว่า วิธีการไถของผมมันเป็นแบบใด บ่ยากครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับ วิธีการไถของผมก็คือ ผมไถไป แล้วผมก็ไถกลับครับ ไถไปไถกลับไถไปไถกลับ ไถไปร่องใดก็กลับร่องนั้นครับ มันสิเฮ็ดให้ดินเฮามันมุ่น กว่า เฮาไถวนครับ ถ้าเฮาไถวนแล้วมันสิ เสียเวลาวน สมมุติว่าไฮ่กว้างๆ เสียพี่น้อง คิดเบิ่งนะครับ จับหน้างานตรงกลาง แล้วมันวนออก วนออกวนออกซั่วมันสิเสร็จอะพี่น้องเฮาต้องแล่นวนอ้อมไฮ่ จักรอบต่อจักรอบนะ ผมก็เลยพลิกแพลงใช้วิธีนี้เลยครับ โดยการ ไถไป สมมุติว่าผมไถไปนี่เนาะไถไปร่องนี้เนาะไปจนโน่นตลอดไปถึงป่าพุ้นครับ แล้วผมก็ไถกลับมาร่องนี้แหละครับ พลิกดินกลับคืนมาอีกหม่องเก่านะ แล้วพี่น้องเบิ่งความละเอียดของดิน นี่ครับพี่น้อง แตกต่างบ่ครับ ผมก็ว่าแตกต่างหลายเติบอยู่เด้ ดีกว่าไถรอบเดียวเนาะ อันนี้ผมหมายถึงสำหรับ พี่น้องท่านใดที่ มีรถไถเป็นของเจ้าของหรือว่าไถไฮ่เจ้าของเนาะ มันดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ต้องไปวนรถไกล เฮาบ่ต้องไปแล่นอ้อมรถไกลให้มันเสียน้ำมันนะเฮาก็อวยอยู่หัวงานเลยอวยหัวงานแล้วก็กลับหม่องเก่า รอบต่อไปเฮาก็ ไถไปร่องอื่นเฮาก็กลับมาร่องเก่าแหละ นี่คือวิธีการของผมครับ แปลงนั้นผมเฮ็ดไถมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเบิ่งความแตกต่างของ ก้อนขี้ไถว่ามันมุ่นขนาดใด อันนี้ก็ แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะครับเนาะถามว่า มันสิแบบจั่งใดล่ะ มันสิเป็นสูตรตายตัวหรือบ่ก็บ่รู้ เฮาก็คิดค้นไปแหละครับพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดแบบใดให้มัน เซฟน้ำมันเฮาที่สุดแล้วก็ งานเฮาออกมาดีนะ สมมุติว่าเฮาสิไถสองรอบเนาะ ถ้าเฮาไถสองรอบ เฮาไถวน สมมุติว่าเฮาไถวนเข้าเนาะ มันสิเหลือร่องตรงกลางไงพี่น้อง พอมันเหลือร่องตรงกลางปั๊บ เฮาสิไถอีกรอบนึง เฮาก็ไถวนออก เฮาก็แล่นวนไฮ่คือเก่าครับ แล่นวนหัวไฮ่คือเก่า แล่นวนหัวไฮ่ วนออก วน วนอยู่นั่นแหละครับ ผมว่ามันเสียน้ำมันโดยใช่เหตุ ผมก็เลยใช้สูตรนี้ครับ ไถไปไถกลับ งานมันสิออกมาคล้ายๆ ผานไถ 20 กว่าจานที่ของรุ่นใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ไอ้ตัวนั้นก็ตัวทางหน้า ตัวทางหน้าก็เป็นซี่นั่นแหละ ตัวทางหลังก็สิมีอีกจุดหนึ่งอยู่ทางหลัง ทำหน้าที่พลิกดินกลับคืนนะ ผมก็ว่าแนวทางเดียวกันแหละ แต่แค่ว่าเพิ่นแล่นไปรอบเดียวแล้วมันก็พลิกไปพลิกกลับเลยนะ ครับ ก็มีหยัง บ่มีหยังมากมายครับ มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่น้อง สำหรับพี่น้องชาวรถไถเฮา เอาไปเฮ็ดไปลองเบิ่งครับ แต่คันไปไถรับจ้างก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับ มันบ่คุ้มค่า <laughs> ไถรับจ้างเฮาก็ไถวนตามปกตินะครับ คันสิเฮ็ดแบบนั้นมันก็บ่คุ้มค่าแล้วเนาะพี่น้อง ส่ำเฮาไถสองเทื่อเนาะ คันเฮ็ดของเจ้าของลงไปครับ สองรอบสามรอบก็เฮ็ดลงไปครับ เฮ็ดให้มันดีเลย สำหรับของเจ้าของนะ สำหรับท่านใดที่มีรถไถ ก็สำหรับท่านใดที่บ่มีรถไถก็ขออภัยนะครับเนาะ ที่อาจสิดูทรงว่าสิจั่งใดล่ะ หมอนี่คือสิโพดแท้ น้อยมีรถไถอะ เพิ่นอาจสิว่าจั่งซี้เนาะ แต่ขออภัยสำหรับท่านใดที่บ่มีรถไถที่เข้ามาเบิ่งคลิปของผมนะครับเนาะ แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวผมสิทำการทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มา ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ มันสิออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ขออภัยครับ เส้นย้อนแสงหน่อยนึง แล้วเฮาก็ไถกลับไปร่องเก่าเฮานี่แหละครับ มันก็บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้อง เบิ่งความมุ่นของดินครับ ที่ผมไถผ่านมาครับ อันนี้ที่บ่ทันได้ไถครับ ดูความละเอียดของเขาครับ มันก็อาจจะเป็นสันนูนนิดหน่อยก็บ่มีปัญหาครับ เวลารถปลูกบ่มีปัญหาดอก ดูแล้วครับ เป็นไงครับ ผมก็ถือว่ามันโอเคนะ ก็ถือว่าละเอียดไปในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ปลูกได้ครับ แค่นี้ก็ปลูกได้แล้วครับ เวลาเขาปลูกเสร็จแล้วเขาก็เอารถไถเหยียบไปตามร่องปลูกอีกเทื่อนึง เพื่อให้ลำอ้อยกับดินมันชิดกันครับ แล้วเขาจั่งวางสายน้ำหยด หรือว่าเขาสิราดน้ำเลยก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ทางช่องดั้มน้อยรถไถซิ่งนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ